มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวคือเก่า มาเด้อ สิพาไปเบิ่งผลหมู่เกี่ยวข้าว ม่วนม่วน ผู้หนึ่งเว้าขึ้น ผู้หนึ่งเว้าลง มากะมา เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวรับจ้าง พี่น้องมึงลมดูว่ะ ลมดีดี มึงดูพี่น้อง ป๊าด มึงลมดู ลมดีดี บ่ฮ้อนเด้ มื้อนี้หนาว หนาว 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 ว่ะ อยู่ค่ะ นี่พี่น้อง มึงลมดูว่ะ ว่ะ ป๊าด ลมคักลมแน่ พี่น้อง พวกหมู่เกี่ยวข้าว หลายคนม่วน มึงลมดูพี่น้อง มึงดูมันบ่ฮ้อนเด้ มื้อนี้จะว่าหนาว ว่ะ โอ้ย ลม ว่ะ ลม เกี่ยวข้าว เก้าคน 10 คน ถ่ายคลิปกันเด้อ ทำไม มึงลง <laughs> ลงโซเชียลกัน ถ้าได้รูปจากตาเนี่ย
พุ่นล่ะ ไปทางพุ่นล่ะ
มาเด้อ เกี่ยวข้าวมาเด้อ เอาจักคลิปกันเหมือนเนี่ย เอาส่งงานกันเหมือนเนี่ย ส่งงาน มึงดู มึงดูเผื่อ ซุมเกี่ยวข้าวแหม มึงดู เกี่ยวดูดู เป็นตาจ้างอยู่เด้เดี๋ยวนี้ เกี่ยวดูคือหยังเผื่อ มึงดู บ่เซาจักเทื่อ อันซ้อนเผื่อ พี่น้อง มึงดู ข้าวก็งามงาม อันนี้งานมีเจ้าภาพ บ่พานั่งกันนั่งจักเทื่อ บ่ดีดอก บ่มีเจ้าภาพมานำ งานมันมีเจ้าภาพ งานมันมีเจ้าภาพ บ่กล้านั่ง พี่น้อง ว่า มึงดู มึงดู เจ้าภาพบ่มาส่ง มาเอากาแฟมาให้กินแล้วกลับแม่บ้านเลยเจ้าภาพ ดูพี่น้อง ข้าวก็งามงาม เอางานส่งพี่ยูกัน ท่านได้จักคลิปมื้อเนี่ย ว่า ข้าวงามงามพอ <laughs> บ่รู้มาไหมสิ มึงดูเพิ่น นี่ฮอดผู้บ่าวแนว ผู้บ่าวเหลือหน่อย ใส่ดู ใส่ดู มา บ๊ายบาย
บอกเขาเนี่ย ปัจจัยสี่ของไหมคือเงิน เมียเขาแล้วก็สาวแม่ฮ้าง
<laughs> ไอ้ขึ้นเว้า ว่าเบิ่งผู้บ่าวแนวเว้าดู มาพูดสิ ดูพี่น้อง เกี่ยวข้าวแม่มึงดู เกี่ยวดู ดู ดู กินกาแฟแล้วบ่พากันนั่งจักเทื่อ โอ้ย คนงานกลุ่มนี้แน่นอน แน่นอน เป็นตาซื้อมาให้กินอยู่กาแฟ ผู้บ่ได้กินกาแฟนี่ติพี่รอน <laughs> โอ้ย เสียเปรียบเนาะ นี่ผู้บ่ได้กินกาแฟนี่ติพี่น้องเอ้ย ว่า เอา แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เอาแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้ออื่นข้าวมันไก่ติ แม่มันเนี่ย เออ มื้ออื่นข้าวมันไก่สิบ่ได้เอาข้าวมาจากบ้านเนาะ เออ โปรดทราบเด้อ มื้ออื่นข้าวมันไก่บ่ต้องพกข้าวมา เจ้าภาพเลี้ยงทั้งไก่ทั้งข้าว มื้ออื่น เจ้าภาพแกงมาแล้ว มื้อนี้อันแกงส้มปลานิลแซ่บแซ่บ แกงส้มปลานิลใส่ดอกบักแค ใส่บักฮุ่งเฮิม โอ้ย เกี่ยวกันลงพี่น้องเอ้ย อยากลืมข้าวแม่หวึง เออ ถ้วยใหญ่ๆ โอ้ย ลืมเว้ามาแหม โอ้ย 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 จัก ผมบ่คิดพ้อจักเม็ด เสียใจ เสียใจ แม่น โอ้ย แม่นอีหลีเด้ แม่น